HRV คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นตัวของ 70mai เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าลูกค้าเลือกเป็นรุ่นไหนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 4K มี HDR ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น A810 นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็ติด Hardwire Kit ก็คือระบบ Parking Mode ครบ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ ตัวนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าตัวของจอนะครับเป็นแบบนี้เลย นี่ คมๆแบบนี้ข้างหลังเป็นยังไง เราลองไปดูกัน ตัวนี้นะครับข้างหน้านี่จะเป็นอยู่ในระดับ 4K เลย ข้างหลังเป็น 1080p ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันว่า ตัวนี้ครบจบยังไงทำไมเลือกตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับจะสังเกตได้ว่า การเชื่อมต่อนะครับ อันนี้คือภาพของกล้องหน้าเลย ครับ แล้วเราลองมือมาดูภาพกล้องหลังกันเล็กน้อยนะ นี่กล้องหลัง นี่ครับ คมไหมผมว่าคมมากนะครับ แล้วตัวนี้นะครับยัง support ระบบจอดอีกด้วยนะครับ ใครที่อยากได้ระบบจอดดีๆ ติด hardwire kit สำหรับตัวนี้จบมากๆ เราลองมาดูกันว่าบันทึกจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยมันมีป้องกันได้ทั้งตัวระบบธรรมดา ระบบจอดนะครับ หรือ Time Lapse ด้วยนะครับ ก็คือกลับไปแล้วใช้งานตลอดเวลาทำงาน 100%ครับ ไม่ว่าจะตอนติดหรือตอนดับนะครับ ไม่ใช่เขียนว่าแค่ support นะ ตัวนี้ก็คือทำงานจริงนะครับ แบบนี้เลย คมไหมผมว่าดีนะครับ ภาพคมมากๆ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆสำหรับใครอยากหากล้องสักตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์แล้วก็ชัด แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนขอบคุณครับ